ไขเตีงใช่ไหแดงเป็นผ้ากับผมีผ้ากับผมีพ่อตีผ้าลูกช่างตีผ้าวิ่งผ้าอะไรกระพนี่ของเจ้าของเจ้ามี่จะบไพ่ของมี่ อะไรกับบูมี่พี่น้องเอ้ยเอาอันนี้เป็นของบูจิตเดอร์นี่เด้อติดถุงไว้ตลอดซะละเสะละเสะละเสะละให้น้องเด้ออยู่นี่เด้อเนาะก็ให้ไม่ได้พี่น้องแต่ว่าบูจิตติดถุงตลอดแบบติดถุงไปติดถุงมาแบบมันเก่าไปนะเนาะโอ้เจ้าอยู่พูดบ่เมืกี้โอ้มีชาวอันแต่ว่าอันหนึ่งปอยู่ห้องน้ำมาหไปึ้นมาเห็นไามนี่ขึเห็นเขาบาดนี่มีขมุยบ่มีแนวเสียเนี้ยพี่ นีขโมยเยอะดิอ่ที่บอ๋ออังกอร์เลยเดเลยอะไม่อะไม่อะไม่ฮอังกอรปิงไก่เด้หนิไม่ฮะมเตงสองขางเหรินแ้นี่จะใครเนาะบึงจับรูปได้ในมือเจ้าน่ะมาเทียงหองี้เ้ยโอ้ยใหม่หม่อะไรใหม่ใหม่ใหม่แล้วนี่มาจอกูพนแลวบอกิงนะ อืมอ่ะใช่นั่นๆๆอ้าวทิ่มรถนี่เนาะสุกบันนี้ชักแล้วนะโอ้โอ้โสิแมคักดีนี่เนาะโอยกินด่อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เด้อึดอยู่โอยบ่สิมเสแล้วเนาะ ทักทายสบายดีเอฟซีเบิร์ดจุขู่สู่คนเดอ้พอพ่อแม่พี่น้องเดอ้พอพ่อพ่อคับเบอรจิตอุตุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยอยู่ที่เฮือนน้องไม้เนาะอยู่ที่เฮือนน้องไม้เพิ่นมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอรจิตเองขออนุญาตจุภัยเนาะจุภัยมาจ,จีอ่าปิงเอ็นก่อนเนาะซื้อปิงเอ็นมาอยู่แคมทางเนาะ ก็เจ้าเผ่าพี่น้องเลยมันเลยบูชุกเนาะการทีกินกนกินบัวไยได้วันเสาร์บัวก้ากินปัวใดก็ได้บาสิมาเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่เพื่อนน้องไม้แล้วก็สิได้อนากินเข่าได้พี่น้องเอ้ยกินเข่าเที่ยงพากันกับน้องๆเพคนนี่แหละมัายันนะมันคืออะไร Còn qua vậy chung chung tí là ừ. Ừ. bố khay một đen. Ừ. <laughs> ừ. à, à, đi đó, rồi rồi đi bắt sư rồi rồi đi đó. Mài nó đó, à. nó. <laughs> <laughs> ถ่าตึงช h มม n แดงป่เนขัวน้องไมีไมได้พี่น้องเลยเนาะไม่เจ๊ไัดนี่เนาะหัดเน้องไหมขอูให้เลยเด้อเฮ้ยแูเหมือนเราเน่ลูกเราเนาะูอก็ได้นั่นอะไรจูปีจาเ็ด

ี่เนี่ยบกีนในึนึงเนาะจาน้อยเป็นลายเลยมอเป็นลายแี่บเีไ่ห้าน้องหมากับบุรีมีบุรีผ้ากับบุรีมีผ้ากับบุีพ่อตีผ้าลูกช่างตีผ้าพี่ผ้าเมี่ เออเบิ้งเว่าให้ยูั่กินเพื่อนน้งไม้เพื่อนพี่้องเลยไปปิ้เขากับบมีเนาะนไหบ้านมาด้งมาด้งไปกินเึ็นไปน้ำขึ้นไปน้ำพี่้องเลย้มติก่อง้เหยตก่อนมาสู้นไม้กินได้ไหมงนไ้ต้ได้เสรงไม้ Anh chú nó không anh chú không? Chết tay xin lên nó vào Tập hay đi, không không À à, đưa đưa. để người mẹ vì nó ừ. mày đây, đưa thống... về ăn đi bên phòng là nữa nó có hai cái thùng đồ đầm tiết thùng bài tiết thùng mama mẫn cạo bên em nó hãy hẹn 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 để à, ừ. ơi, để... bố mình một số đây. Đây. Ừ. À. Chịu bây, chịu bây đây. nó ta ừ. cái gì đấy trang sếp ông đích chưa chưa mọi người chưa mọi người mẹ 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 để mẹ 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 อยู่นะอันนั้นเอ็มซีไอฮ้านเขามันบ่อนั่นไหมเนจะว่านันก็เลยบอกทั้งน้องหมายพนมาบมืนเตรียมตัวเตรียมใจไว้พ่นระบบอมตะโมคีได้พื้นไครมาอยู่หนีเมนได้พ่นเบิร์ดทุกคนโมจิชิมาแต่เช่าคนแ่นพ่นแล้วโอ้โหนี่ไม่เสร็จไม่ข้างหลังน้องหมาย่พ่นโเป็นมาเช่นพ่นป็นก็ได้พ่นแล้ว เดืูกเยีบเยบเยหลู้กกใหาเนาะเอาน้องเอาลูกผ so. ้ากบบมีบัดนี้เนาะยังได้พันนานาหนปิ้งเนาะแล้วาสมันบุมีนี่แหละสทับเสียเอาเด้อซอยกันเด้อเสียจสั้นหน่อยได้ปะเดี๋ยวพันดัก nhé mình thích cân hoặc là cái nốt hay phân kín cho áo đưa này cặp hay áo cái nông là phân hay này đâu phải đâu คืนน mm hmm. <wan ita> oh, ี่เรามาพี่ตีเมื่อคืนหนึ่งที่โอ้เจ้าอยู่พูดบ่ตะกี้โอ้มีชาวอันแต่ว่าอันหนึ่งปอยู่ห้องงามบ่คือผมเห็นมาเนี่ยผมเห็นตลาดเนี่ยมีขมุยบ่มีแต่แนวเสียเนี่ยพี่มีขมุยเยอะดิโอ้โหมีไพโอ้มีอันเดียวบ่ตะกี้มีชองตะกี้มีชองเอาเนาะมีแต่แนวเฮีย วัวจะบอกได้ต่นี่มึงมีเช่นใดง่วงเชงวงอะไปเช่นง่วงง่วเอาห้องนออไม่ตเข้าไปม่ไม่องเข้าไปขีอ่ะจั๊วัวน้องวายมันมาดูห้องน้ำมันอัดมาได้มันจะท้องยังไงที่งเข่าองน้ำตัวอัดมาไบ่ทั้เขายนน้ทั้งหลอกอัดมาได้มาได้หล้างในงวเขาองน้ำอ่ะินเข่าเนองน้เนาะจท่องอจั๊กินชมลาย nam ăn năm hồng nam này bao hồng ừ. nam mình cái ăn đấy bao ăn bao ăn đấy này kia này hồng nam này mình phít cửa tủ có ừ. được đấy tí để, để thay fc mình có mình cả hoa ở mười triệu có được không bao được được cái cứ bộ rồi đi bỏ riêng mình bỏ riêng cái

Ừ. Đi, cả ừ. Đấy thì nó mới bớt lại lại đâu năm hồn thang đấy Và nó không phải hẳn là bò Na nè Bò khăm này Chữ Cái này mà Kỳ tính tích cho nó thì nó bố, bố cả hạn đó Bò khăm ừ. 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 Bố đâu Bố cả khảo Trừ chít thưa มงะครมไ <quir> ่นี่จามเอดหอมเนาะหอมแต่มันมชุกไป็นแต่งไุกแล้วเพราะจังหวะใคบแดงเงนอมาเป็นไงจังหวะตึงเนาะุกลตึงเท่าไรตึงนะมีหน้าแต่เช้ามัน้องเปไงคันแดงโดยไใชบาละกันเออไก่ ไก่เด้เนาะมัด้ไหมได้ใช่ไก่จากกันวันเด็จมายูผ้าอะไรวะเธอหนีน้าอ้าวเลวโอ้ยป้าประภน้องมาีะไอป้าผ้านี่ทำมาเจ้าใส่หั่นใสน่างี้ใช่แบบนอ้นเพิ่มน้องผ้าไว้นั่นพ้จะตีเลงนน่งือกันนิมนยูเลยวะ แต่ว่าผู้เป็นลูกมุ้ยใครโม่ได้นะแต่ครับสางผ้าบุมีผ้านั่นเนาะสร้างทิศเข่าคือกันนั่นแเลยใช่ตัวขาดคือขาดบัดเจ้าของไม่ใช่เดินผ้านิชาเนี่ยก็นึ่งนี่บบดง่ายๆหนีด้ะที่ดองเรยเนาะนี่ตื่นเ้นพระเจ้าเนาะเป็นเป็นผ้าเนาะเป็นหมอง หมอหมอเกงนี่ฮะมีอหมองอยู่อกระหมอกระทะเออคร่งครัวเนาะเกือบดปิ้งนัวฮะไว้นี่บ่นี่ดโอนี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้ฉากนี่เนาะเกี้ยงนสิเป็นอย่างนี้่มันบ่ ยบเนาะนี่ด้เนาะเครื่องเพิ่นเดี๋ยวไปไปนัมีเท่นี้นะน้องเนาะอืมเช็คบงให้ด้อายังก็บ่มีบ่มีนะน่ตัวไม่ปิ้งเด้อบัดนี้เนาะเฮาเฮ็ดได๋กว่ากเด้อเบ่มีิมันสิปิ้งไดซะตัวนี้น่ะจุใส่เคียงได้อยู่ เดี๋ยวเคียงกันเคียงกานเนาะมีก oh ันข right. <sh> okay. ึ้นเก่าเน่ะหัวเจ้าดิมายมีหววมีอยู่หวจมีเ้จหัวโตเกิดได้อัวโตกลูกเกิดสิด้มึงไงเนาะลูกแหองเนี่ยเนาะคนกัต๊กพี่น่อยมาได้กระไดบรรยากาศมานี่ คือฮ้อนเนาะฝนตกมานี่เออซื้อตู้เย็นมาให้น้องศรามื้อนี้ FC เพิ่นก็ว่าโอ้เนาะน้องหมายนี่เด้อบ่คิดเด้อว่าซั่นหมายบ่มีหยังนะาอยู่ังไดน้องหมายลาอยู่ัวเหี้ยบ่มีอือยังันน่ะได้บ่ัวก็ยังบ่มี นิ qui, ้ซ like ีมันเม็นกมาอยู่ไดแต่ยังมีงบพี่น้องเลยเนาะมาหาเดี๋นี้า้อไงเล็กอะเคียงมากัดแล้วก็เล็กมาไอ้นันการค้างหรอเปาเนี่ยอเล็กตัวมันสั่นก็มีอยู่นนม

ช so ื่อจามากกลจามาสุกเนาะยี่งลงไปแ้วก็เมาก็ยหยับนจอ็ดมาอยู่กลางได้เลยปะจามเลย้างจามเลยสิมากินเลยมาครับไปซิชุกไปชุกไาชีเด้ซีเอา่อเอาปะจะกข้มเลยบังคบ Tu rồi heaven này. Tu chơi Ô đây nó. này đấy mà không, không <cười> <cười> mày thấy gì mày nó mày sồn khăn mày sồn khăn nó mày gì, gì ờ khư đấy nè nó ờ. tham tham tít bớt này mày ấy này tầm muộn này bao Câu lâu. Là mày chỉ, không hello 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 hello

ยุ่นโอ้ค่ะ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 มึงมีปิ้งต้องเห็นแล้วนี่ไม่ได้ซุกอยู่บนจ้างในยุ่นในยุ่นเนี่ยในเนาะโอ้ยมันแห้งยุ่นอืมโต๊ะคักเต้หนีบ่อาชิงนะคัตเี้บาดนี่ยินแล้วมิจฉาอย่เนาะบังจับรูปได้ลงในมือเจ้าน่ะเนาะมาเชียงหงส์ดีโอ้ยโอ้หลายใหม่อะไรหลายใหม่หลายใหม่แล้ว เย่มันนอนๆในพี่ดอกเลยมันุมันจะซุกตีไม่ค่ะเหรอม่ค่าก็ว่าโอเคโอเคโอ้ใหม่เปลาใหม่เปลาคู่อีคู่อีกเงยลุกเลยเงยลงเลยนี่เฮ้ยแต่เชงสีใหม่แล้วสองใหม่นะคุช้ิงแค่ไหนเนาะบ้านนี่ซุกซุกหมาข้ามศีใหม่แล้วมันเจ้าเนาะถุยได้มีถุยบ่ เอาถ่อไถอมันชูก no อู no ่ังวะได้ลเลกดีเนาะแหงซ่อนขึ้นอีกใหม่นะอดีกว่า้นะเขายู่ออกเคียงอะนะมันได้อยู่งอคลายข้อคางเห็บไปนะเคียงรถเอาเคียงอาไครับนังกอ์เอาเคียงใช้เป็นนังกอ์เลย

ไม่เคอะโขบโขบแล้วนี่สบายสบายยังด้วยมยยังบด้อืมคงหอนถึงเถื่เจ้ามือขาวเสียงเสียคียงพียังหอนได้น่ะเอ็นได้นี่นะ ý nghĩa đi yên hảo mhm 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 để mhm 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 Nè mhm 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 cái mhm mhm

เจ้าวพัน่อเถียวไหมครัเนาะ่นี่รู้แล้วนี่อยังดอกหรือคยเอารถมาไปนี่ก่อนว่าเถอะมาใหนมันทุกมันเมนยูบ่าดแต่มันอาไเลยเนาะอือให้แล้วปูเป็นลูกก็ได้พี่เองเอ้ยเนาะงงไหมอืม Bình phân vò, soi phân vò nóng mái đơ à, phân, à, phân đang thuế đăng tràn cái soi phân Nó, cả điều chỉ bình Nên khả năng tạm hôm nay hôm tốt bông việc phân cơ bản đấy เ่ได้แล้วโอเคได้คักปัญญ์หุ่นเพื่อน้องถุอทองเนาะขักแล้วไว้ยคักปัญญงเด้อเอฟซีเด้อเนาะหุ่นด้ห้องในพุ่นด้ทั้งอยู่ห้องในุ่เป็นงามจุกเป็นงามคือกันโอ้เขาท่าเนาะ เนี่ยอยากกินเขาออ่าแท้อน,นี่มาสันอืมโอ้คักลีบอีไรนาคักลีบบาทนี่อืมมาเนี่ยพี่น้องเอฟซี C. จามเอ็นเนาะเมนูจามเอ็นกินไปเนาะจะเป็นเังไรก็ได้เนี่ยบ่อนห็ดอยู่หิริง,งานเฮาพี่น้องเอฟซี C, เนาะมานี่กะมาหาน้องๆเพิ่นซีหาหลังคาเฮือนนี่แหละก็มีแต่วา่า เขามาแล้วอยาาว่าเพิ่งโคตรขำโฆษณาเด้อพี่น้องเดอ้อเอาเองกับคำแรงมาพุ่นแหละก็สิดได้กับเนาะหรือว่าผู้รักผู้ใหญ่เพื่นมอมงานให้ทางใดก็อ่าเองตามสภาพการเนาะบอชิงนาอ่าไปได้เบิดเลยอ่าไ่ต้องห่วงอ่าเรื่องการเรื่องงานมือนี้เขาเอา,อา,าตู้เย็นมาให้น้องอ่าส่ละก็ถือว่าอ่าดีใจน้ำน้องเพื่อน น้องไหม่เอฟซนกับคอมเมนต์กัามาอยู่บนโอ้ยน้องไหมแท้ๆแบบนันขอโทษขออภัดหลายเด้อพี่น้องเด้ออดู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 ม่นั่นดี่ฮะไหม่ม่ไั่้งหน้บัตรโ้ดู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 บสีา้งน้บัตรนี่ใหม่แล้วนี่มาจากูเพิ่เล้วบ่เั่นะอาใช่ยนนั่นนั่นนั่นอ้ทีมรถนี่เนาะโอ้ยข้กีบาตนี่เนาะ <laughs> mày mày gì rồi? Giảm anh, giảm anh, giảm anh. rồi chút, nào chịu chút đấy tụi nè. Này bảo, này, à, xay chàn, chàn này. Là, nào, tụi nè nào sẽ đái mày tụi nó, Đây đây tụi mày nó mày nó, mày đó. <laughs> Đâu, này đây này. tụi nè đây rồi nó. à, à, tụi nè kìa ô hoàn đi. Hoàn ừ. đấy nó. um, mùng đơ, mùng đây mùng อืมอืมตัวนี้ได้แต่บ่ตัวนี้อืม็นเหมนเมนอือืมอืมชุบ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 โอ้ยขาก็ดีบ่น อืมโอ้คากลีบันเลยจมอนะได้จมอนห้น้องเพิ่นโอ้คากลีบันนี่เนาะเาเชงนไงซุกเดีอจ้าซุกเดวุเดตัวนี้อืมจะได้ได้ตัวนี้ครับตัวนี้เดชึบอืมดูคกบะอืม chụp ô ô khắc leo bunny này bóng hôm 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 bóng เราอยู่นลำเพลินอยู่นลำกันได้เนาะเพลินใกล้เคียงกันมีอย่างก็ช่วยกันโอ้ตัวโอ้คัากัดข้าคักวดข้ากัดบันทีเป็นแบบไรพี่น้องเลยสุกบั้นนี้ชักแล้วนะโอ้โหเช่นไรข้ากัดดีนี่เนาะโอ้ยกินได้คอยพี่น้องเลยบ่ได้เลยอึดอยู่โอ้โสเช่นไรเช่นแล้วเนาะอะไรสิทิมเลยเนาะ

เออจะได้แล้วบัดนี้เนาะไปบอรับเอาไปเลยนั่งกินยังนี่อนไหนเนาะนี่ได้นี่ได้อนาะพี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านเดี๋ยวกินข่าวก่อนเด้อเนาะกินข่าวบุมมี่เจวพี่น้องเลยบุเป็นยังอ่ากะชีประมาณนี้แหละพี่พี่นั่งอยู่หุ่นบอลใช่ไหมมันมุ้ยโอ้ห์ฮะกะโอเคเอฟซีทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้พิระการใดก็ขอโทษขออภัยหลายหลาย ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ອງ FC ຢູ່ດີມີແຮງຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພີນອງດ